จะแดงเหมือนเตาถ่านนะครับ ไฟให้ความร้อนสูงนะครับ ปิ้งได้ทุกอย่างนะครับ ที่มีน้ำมันก็ปิ้งได้ อันนี้แรงสุดนะครับ ถ้าจะเบาก็ลงล่างนะครับ หรือขึ้นบนก็เบาจนดับเลยนะครับนี่ครับ เบาลงล่างหรือขึ้นบนก็ดับเลยนะครับ สวัสดีครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ ก็ทีนี้จะมาแนะนำแล้วก็ทดสอบก่อนส่งนะครับ เป็นเตาปิ้งย่างไร้ควันนะครับ เป็นใช้แก๊สนะครับ ของยี่ห้อบิ๊กซันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นขนาดกลางนะครับ ด้วยขนาดตะแกรงนะครับ กว้างนะครับความกว้างด้านนี้นะครับ30 เซนนะครับ ส่วนความยาวนะครับ ความยาวจากตรงนี้ถึงตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็50 เซนนะครับ ด้านในจะเป็นแผงอินฟราเรดนะครับ มีทั้งหมดข้างละ3แผ่นนะ เป็นสแตนเลสทั้งตัวคุณลูกค้าครับ ตะแกรงเป็นสแตนเลสทั้งตัว ตะแกรงนี้สามารถถอดล้างได้นะครับ ตัวนี้ก็ถอดล้างได้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับของเตานี่ จะมีถาดสำหรับรองน้ำมันนะครับ รองน้ำมันนะเป็นถาดสแตนเลสด้วยนะครับ มี ตัวจุดด้านข้างนะครับสองข้างนะครับ สองข้างนะครับสองข้างคือด้านบนกับด้านล่างนะครับ ส่วนด้านข้างด้านหลังนี้ครับ ตัวที่ตัวนี้ต่อสายแก๊สเข้าไปนะครับ คุณลูกค้าครับซื้อเตาแก๊สนะครับ ต้องสังเกตนะครับ มาโดยมากจะมีสติกเกอร์คอยกำกับอยู่นะครับ ด้านข้าง อันนี้เขาบอกห้ามใช้หัวเร่ง นะครับ ห้ามใช้หัวเร่ง หัวเร่งก็คือแนวแบบนี้นะครับ พวกเตาแม่ค้านะครับเนี่ยแรงดันสูงเนี่ยแบบนี้ห้ามใช้นะครับ ห้ามใช้แบบนี้โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะใช้แล้วเดี๋ยวไฟจะแรงเกินไปและทำให้วาล์วเนี่ยลุกนะครับอันตรายด้วยนะครับนะห้ามใช้ตัวนี้นะครับ ต้องใช้ตัวแบบนี้ครับ แรงดันต่ำแบบนี้นะครับสีไหนก็ได้ครับ สังเกตนะครับจะต่างกัน สังเกตแรงดันสูงกับแรงดันต่ำจะต่างกัน แรงดันต่ำเนี่ยจะไม่มีตัวปรับข้างบนนะครับ อันนี้จะมีกางเขน อันนี้แรงดันสูงนะครับ แรงดันสูงนะครับ ในสติกเกอร์นี้ก็จะบอกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การใช้แก๊สที่ถูกต้องนะครับ ต้องดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ ถ้าใช้ถูกต้องแล้วก็มีประโยชน์สูงนะครับ อันตรายจะไม่เกิดนะครับ ทีนี้เรามาดูไฟ นะครับ ดูไฟ ตัวนี้ประหยัดแก๊สด้วย 50% นะครับ เวลาปิ้งอารมณ์ก็คือเหมือนเตาถ่านนะครับสำหรับยี่ห้อนี้ และยี่ห้อนี้ที่พิเศษก็คือว่าสังเกตนะครับ สังเกตนะครับ อันนี้เราของคนไทยรับประกัน1ปีเต็มนะครับ1ปีเต็ม สังเกตนะครับตัวนี้นะครับ จะชี้ให้ชัดๆเลยนะครับ ครับนี่เวลาเสียนะครับ สามารถเปลี่ยนทีละแผ่นได้นะจะมีน็อตอยู่สังเกตไหมครับ มี3แผ่นนะจะมีน็อตอยู่นะครับ สามารถเปลี่ยนทีละแผ่น นะเปลี่ยนทีละแผ่นเพื่อประหยัดในการใช้จ่ายฮะค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ แล้วว่าถ้าเกิดใช้ปรากฏว่ามันตันมันหลีเราก็สามารถ เอามาแคะเขาเรียกแยงนมหนูได้นะครับ แยงนมหนูได้ก็ใช้ทั่วๆไปนะครับเวลาใช้งานปกติทั่วๆไปนะครับสังเกตนะครับด้านล่าง นะจะมีนมหนูสีทองทองเนี่ยนะครับ สีทองทองนี้นะครับ ก็ถอดน็อตตัวนี้ออกครับ ถอดน็อตตัวนี้ออกนะสองตัวนี้ออกแล้วเอาหัวออก นะเอาหัวเตาออกนะครับ แล้วก็สมมติเอาหัวเตาออกไปแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเห็นก็ใช้ลวดนะครับแยงเข้าไปตรงท่อนี้นะครับนะถอดออกมาจะเห็นท่อนะครับ ก็จะทำให้เศษ ผงเนี่ยออกไปก็จะใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้การแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับร้านตลาดแท็กขอแนะนำไว้ก่อนนะครับ เนี่ย นี่ครับนี่ครับติดแล้วครับสักพักหนึ่งจะแดงเหมือนเตาถ่านนะครับไฟให้ความร้อนสูงนะครับปิ้งได้ทุกอย่างนะครับที่มีน้ำมันก็ปิ้งได้อันนี้แรงสุดนะครับถ้าจะเบาก็ลงล่างนะครับหรือขึ้นบนก็เบาจนดับเลยนะครับนี่ครับเบาลงล่างหรือขึ้นบนก็ดับเลยนะครับสามารถปิ้งกล้วยนะครับปิ้งเผือกมันปิ้งกล้วยได้นะครับปิ้งได้ทุกอย่างนะครับก็ ของมีมันๆนี่ปิ้งได้หมดเลยนะครับคุณลูกค้าชมคลิปแล้วนะครับถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับเรายินดีจะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ